ทุกวันนี้ การที่สัตว์ป่าสงวนหายากบางชนิดสามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้ นับเป็นความหวังของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้จุดแสงแห่งความหวังนี้ในหลายพื้นที่ของแผ่นดินไทย ในการทรงงานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ ทรงให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ นั่นคือวงจรความเกื้อกูลของป่า น้ำ ดิน มนุษย์และสรรพชีวิตต่างๆ ทรงช่วยเหลือให้เกษตรกรมีอาชีพพึ่งตนเองได้ เพื่อไม่ต้องทำลายป่าและสิ่งแวดล้อม ทรงใช้แนวทางฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อให้เกิดพื้นที่ธรรมชาติที่เหมาะสมกับการฟื้นฟูสัตว์ป่า และการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ดังตัวอย่างความสัมฤทธิ์ผลของการทรงงานฟื้นฟูพื้นที่รอบๆห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากชนิดหนึ่ง คือเนื้อทราย พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่ทำเกษตรกรรม ฟื้นฟูสภาพป่า และให้ขยายพันธุ์สัตว์ป่าชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อทราย วันนี้เนื้อทรายได้รับการปล่อยคืนสู่ป่าเพื่อสามารถปรับตัวกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้อีกครั้ง นอกจากนั้น พระราชดำริให้ฟื้นฟูสภาพป่าและสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอบๆเขาชีโอน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทำให้เกิดการกลับคืนถิ่นของนกและสัตว์อีกหลายชนิด ณ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นอีกหนึ่งประจักษ์พยาน ถึงพระราชดำริที่ลึกซึ้งในการสร้างความสมดุลของธรรมชาติ ให้มนุษย์กับช้างป่า สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันได้ โดยไม่ต้องทำร้ายซึ่งกันและกัน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์แผ้วถางป่าทำเป็นไร่สับปะรด และช้างป่าเจ้าของพื้นที่เดิมกลับเข้ามาหากิน ทำให้ไร่สับปะรดเสียหาย เป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอด จนเมื่อพุทธศักราช 2540 ช้างป่า2ตัว ตายเพราะสารพิษในไร่สับปะรดและอีก1ตัวถูกยิงตาย มีพระราชดำริให้เร่งแก้ปัญหาด้วยการฟื้นฟูสภาพป่าและระบบนิเวศ โดยเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องกับลักษณะพื้นที่แต่ละจุด เช่น การใช้ฝายชะลอความชุ่มชื้น พัฒนาดินด้วยหญ้าแฝก และใช้แนวพระราชดำริการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกในพื้นที่ป่าบางส่วน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และเพิ่มพื้นที่ป่าคืนให้ช้าง ที่สำคัญ มนุษย์ต้องเอื้ออาทรโดยการปลูกพืชและทำโป่งเทียมเพื่อเป็นอาหารช้าง วันนี้ ช้างป่าและราษฎรในพื้นที่สามารถกลับมาดำรงชีวิตร่วมกันได้ในที่สุด ความเอื้ออาทรเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์และสรรพสัตว์ จะทำให้ธรรมชาติ ฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน